พบกับอาจารย์เจ้านะคะ วันนี้เรามาดูดวงชาวราศี เมถุนนะคะ ในเดือนกันยายน 67 นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดูเรื่องงาน
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety.net ค่าบริการเพียง 399 บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ 1 ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post @Line ID @van9194j หรือโทร 063 269 9456
เรื่องงานเดือนนี้นะคะ ดูแล้ว งานที่มันค้างมานานนะคะ หรือว่าสะสมงาน ที่มันค้างหรือว่าคาราคาซังมาเนี่ยเดือนนี้มันก็ยังจะต้องได้รับการแก้ไขนะคะ จะต้องได้รับการจัดการต่อไป ซึ่งมันจะค่อนข้างยากลำบากแล้วก็เหน็ดเหนื่อยนะคะในเรื่องงานเนี่ยดูไพ่ใบนี้นะคะ บอกว่าถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยก็จะมีเรื่องติดขัดนะคะ หรือว่าเป็นเรื่องที่เราทำอะไรได้ไม่ค่อยมากนะคะ ก็เลยทำให้เรายังรู้สึกว่ามันมีปัญหาติดขัดอยู่ในตรงนี้เหมือนกันนะคะยังบรรลุล่วงได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ดูเรื่องการเงิน การเงินเดือนนี้นะคะ ดูแล้วคิดว่าการบริหารการเงินเนี่ยไปได้ด้วยดี โดยที่เราเนี่ย ไปได้อย่างไรก็ไม่รู้นะคะหมายถึงว่าการรับรายรับรายจ่ายของเราเนี่ยมันก็มีค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ รวมถึงเรียกว่า ค่าครองชีพก็สูงในทุกๆเรื่องนะคะ แต่ว่าเดือนนี้ ก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ เรื่องความรัก ค่ะ ความรักเดือนนี้ดูแล้ว ไม่ค่อยจะแฮปปี้สักเท่าไหร่นะคะ จะมีเรื่องของความที่ ติดขัดนิดนึงนะคะ มีเรื่องของความที่ไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะ หันหลังคุยกัน แล้วก็ มีเรื่องของความ ไม่สบายใจนะคะ ทั้งสองฝ่ายเลย เพราะฉะนั้นรู้ตอนนี้นะคะ พยายามอย่าที่จะจับผิดจับถูกกันนะคะ พยายามที่จะ เข้าอกเข้าใจกันนะคะ คุยกันให้มากๆนะคะ ก็จะทำให้เรื่องความรักเนี่ย ดีขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะคะ ต่อมาเรื่องสุขภาพ เรื่องสุขภาพนะคะ เดือนนี้ อาจารย์อยากจะให้ระวังเรื่องของการ กระดูกสันหลังนะคะ แล้วก็การเดินการเหินนะคะ เรื่องของคอบ่าไหล่กระดูกสันหลังนะคะ เรื่องของข้อเข่าด้วยนะคะ จะมีปัญหา ท่านที่มีโรคประจำตัวนะคะ ก็ให้ระมัดระวังโรคประจำตัวให้ดีๆนะคะ อาจจะมีเรื่องของ โรคประจำตัวที่ท่านต้องรักษาต่อเนื่องกับ อาการขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะคะ มาดูเรื่องการแก้ดวงเสริมดวงนะคะ เดือนนี้ให้ทำอะไรดีนะคะ ตอนนี้นะคะก็คืออยากให้ท่านทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ทั้งหลายนะคะหมายถึงว่าท่านอาจจะไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้นะคะหรือว่า เป็นเรื่องของการให้อาหารนกนะคะหรือว่าจะเป็นเรื่องของการให้อาหารสุนัขข้างทางหรือว่าแมวก็ได้นะคะหรือว่า บริจาคเงินให้กับมูลนิธินะคะที่ดูแลสัตว์ทั้งหลายนะคะก็จะทำให้เคราะห์ร้ายกันไม่ดีได้นะคะ
EcoCom Shop ผู้นำระบบอุปกรณ์โทรศัพท์ call center ครบวงจร ตัวแทนจำหน่าย VoIP Gateway แบรนด์ Dinstar หูฟัง call center แบรนด์ VT และ IT Phone แบรนด์ ATCOM สินค้าทุกชิ้นรับประกันจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง คุณภาพมาตรฐานราคาประหยัด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ รับติดตั้งระบบโทรศัพท์ในสำนักงาน โทรศัพท์ระบบ IP โทรฟรีระหว่างสาขา โดยทีมงานมืออาชีพ ให้เช่าระบบโทรศัพท์ที่เน้นการโทรออกจำนวนมาก เช่น งานทวงหนี้ งาน telesales งานขายประกัน เริ่มต้นเพียงหลักพันก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยประหยัดค่าโทรออกได้มากถึง 70%พร้อมระบบบันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย จัดการการโทรออกและรับสายได้ง่ายๆ การันตีโดยผู้ประกอบการทวงหนี้สำนักงานกฎหมายมากกว่า 200 แห่งทั่วประเทศ มั่นใจในการบริการ พร้อมให้คำแนะนำที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณ ประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด โทรปรึกษาฟรีที่ 063 269 8988 เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์